สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างตารางใน PowerPoint นะครับ ผมกด New Slide เลย New เลือก Blank นะครับ ไปที่ Insert เลือก Table คอลัมน์นี่2คอลัมน์3คอลัมน์นะครับ นี่แถวเดียวนะ ดูเป็นไหมไอตัวเลขตัวหน้าเนี่ย เลขตัวหน้าที่เป็น2คูณ1 Table แสดงว่า2คอลัมน์ตัวหน้าจะเป็นคอลัมน์1ตัวหลังจะเป็นแถวเห็นไหมครับ ตัวเลขบอกอยู่ตรงนี้นะที่ผมชี้อยู่ข้างบนเมาส์อ่ะ นี่3คอลัมน์1แถว3คอลัมน์2แถว3คอลัมน์3แถว อย่างนี้นะ ดูเป็นลากแล้วก็เมื่อเราได้คอลัมน์ที่เราต้องการ แล้วก็ปล่อยเมาส์ ถ้าคลิกข้างนอกเครื่องมือหาย ถ้าคลิกข้างใน ก็จะมีเครื่องมือมา2ตัวคือ Design กับ Layout ผมลองลบตัวนี้ทิ้งไปก่อน วิธีการลบก็คลิกเข้าไป อย่าคลิกให้มี cursor อยู่นะ การคลิกมี cursor อยู่เป็นการลบข้อมูลในตารางนะครับ คลิกตรงเส้นขอบทำยังไงก็ได้ อย่าให้มี cursor แต่ให้มีปุ่มอยู่ที่ตารางนะ กดปุ่ม delete ก็จะหายไป หรือจะไป insert อย่างนี้ก็ได้ insert table ไปที่ insert table ใส่จำนวนคอลัมน์และแถวเอง ตรงนี้ผมแนะนำว่า เหมาะสำหรับข้อมูลที่เป็นตารางคอลัมน์เยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดคอลัมน์เยอะๆ มาลากแบบตะกี้นะ มาลากแบบเนี้ย เนี่ยบางทีเราอาจจะสับสน อันนี้เราก็ไปที่ table แล้วก็ insert table กำหนดเอง สมมติเอาสัก7คอลัมน์4แถว enter ไป ก็จะได้อย่างนี้ ทีนี้ก็เหมือนเดิมก็จะมี design กับ layout design ก็จะเป็นพวกสีนะ ใส่สีนี่เลือกสไตล์ของเขา border all border นะครับ ใส่เส้นทั้งหมด border no border ไม่มีเส้นนะ shading shading นี่จะใช้กรณีนี้นะครับ ก็คือเราต้องคลุมก่อน ถ้าเราชี้ไปที่คอลัมน์ไหนกดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ลากลงมานะลากลงมาอย่างนี้ ก็จะได้ทั้งคอลัมน์ shading แล้วก็ใส่สีได้ หรือเราอยากจะเลือกทั้งแถวเราก็ชี้ที่แถวใดแถวหนึ่งที่เราต้องการนะครับ กดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ลากออกไปอย่างนี้ แล้วก็ shading ใส่สีได้อย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะได้ตารางหน้าตาแบบนี้ล่ะครับ ถ้าเกิดว่าเจอตารางแบบนี้ผมแนะนำว่าเริ่มต้นที่3คอลัมน์ คอลัมน์ที่1คอลัมน์ที่2ทั้งหมดนี้คอลัมน์ที่3เดี๋ยวเราก็มาแยกคอลัมน์เอานะ ผมจะเอา3คอลัมน์ แถวผมจะเอาสัก4แถว เพราะว่าเป็นหัวสัก2แถว แถวมันเพิ่มได้นะ หัว2แถวเนื้อหา2แถว พอที่เหลือเราเพิ่มได้อ่ะผมก็ไปที่ insert เลือก table จำนวน3คอลัมน์ 4 แถว กดโอเค ได้มาอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่อยากจะได้สีนะ ก็คลิกทั้งหมดเนี้ย คลิกธรรมดาเลยนะ คลิกอย่าให้มี cursor อยู่ คลิกตรงเส้นขอบมัน ไปที่ Shading คลิกเข้าไป เลือก No Color ปัญหาของมันคือ No Color เสร็จ ไม่มีเส้นอีก แนะนำว่าเราไปที่ Border แล้วคลิก All Border ไว้ก่อน ให้มีเส้นขอบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสับสน เอาละ ได้มาแล้ว ผมก็เขียนเลยที่ เอาฟอนต์ไม่ได้อีก ไปที่ Home สีฟอนต์ คลิกตรงสี เลือกตัวสีดำนะครับ พิมพ์ใหม่ที่รายการ ระดับความพึงพอใจ เสร็จแล้วเราก็หดเอาตรงนี้ หดเข้าไป รายการหดเข้าไป พิมพ์ช่องรายการที่ยาวสุดก่อน เรามาพิมพ์แถวที่3นะ เพราะว่าข้างบนนี้เป็นหัว2แถว เราก็พิมพ์ยาวสุดเลย เพราะจะได้มีพื้นที่เหลือเยอะๆในการแยก แต่ว่าตารางเหล่านี้เราสามารถยืดหดได้ ชี้ที่แถวที่2 เห็นไหมครับ เมาส์เป็นรูปตัว i กดเมาส์ด้านซ้ายค้างไว้ลากลงมา 3 แถวนี้ ไปที่ Layout เลือก Split Cell ผมต้องการให้ได้5คอลัมน์ใส่เลข5ไป ด้านล่างไม่ต้องสนใจนะครับ กดโอเค แล้วก็จัดอยู่กึ่งกลาง นี่กึ่งกลางนะครับ จัดกึ่งกลางตรงนี้ ตรงนี้ประสานเซลล์ คลุมดำไป Layout ประสานเซลล์คือ Merge Cell ตรงนี้ก็คือ Merge Cell เหมือนกับ Word เลย คลุมไปนะครับ จัดกึ่งกลาง ถ้าอยากจัดกึ่งกลางของเซลล์ด้วยก็กดตรงนี้ ได้มาเรียบร้อย ได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้ลบทิ้งนะครับ อยากจะเพิ่มแถว เอา cursor วางหลังสุด กดปุ่ม Tab ก็จะได้แถวใหม่ขึ้นมา เห็นไหมครับ การเลื่อน cursor ไปในช่องตารางก็กดปุ่ม Tab หรือว่าใช้เมาส์คลิก หรือว่าใช้ปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนไปทางซ้ายขวาได้หมดเลย จะเอาสไตล์ของเราเราก็คลุมไปอย่างนี้ ก็ไปที่ ดีไซน์เลือกสี ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเลือกสีเอง เราก็อยากจะทำทีเดียวเลยก็คลิกตรงนี้ คลิกตรงเส้นขอบนะ ไปที่ Table Style ก็จะได้แบบนี้ อาจจะดูแปลกๆหน่อย อาจจะดูไม่สวย ไอ้ Table Style เนี่ย กรณีที่หัวของมันมี2แถวมันจะมั่วไหมครับ ดังนั้นเราก็อาจจะต้องใส่ Shading เอง คือเอาสีออกไปก่อน วิธีการเอาสีออกก็คือคลิกนะครับ อย่าให้มี cursor นะ Shading No Color No Color เสร็จไม่มีขอบแล้วก็ Border ตรงนี้ เลือก All Border คือมีเส้นขอบขึ้นมา อ้าวฟอนต์ไหนอีกเห็นไหมครับ ฟอนต์ไหนอีกก็คลุมอย่างนี้ ก็ไปเลือก Home ใส่ฟอนต์ ใส่สีฟอนต์ไปอีก ก็ดีของตารางใน PowerPoint นะครับสมมติผมคลิกไปเลือกที่ Design เลือกสไตล์ของมันก็แล้วกัน ข้อดีของมันคือมันสามารถหดได้อย่างนี้เห็นไหมครับ หดได้ยืดได้หดตามให้เราสวยงามหนึ่ง Copy ได้ไหม Copy ได้นะครับ ชี้ที่เส้นลากออกมา แถมยังซ้อนกันได้อีกนะ นี่คือข้อดีของตารางใน PowerPoint ใส่เงาได้ไหม ไปที่ Effect ใส่เงาก็ได้นะครับ Shadow ใส่เงาได้ มี Reflection ด้วยนะครับ เห็นไหม ได้หมดเลย ไม่เหมือนกับ Word ซึ่งไม่มีตัวนี้นะครับ แต่ว่าใน PowerPoint ทำได้ ซ้อนกันได้ Copy ได้ ใส่เงาได้ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราคลิกที่ตารางก็จะมีเครื่องมือมา 2 เครื่องมือนี้ หลักๆก็คือไอ้ border ตรงนี้เราต้องทำให้เป็น border ถ้าเอา border คือทั้งหมด แล้วถ้าเกิดต้องการเอาเส้นด้านซ้ายสุดกับขวาสุดออกไปทำอย่างไรล่ะ คลิกตรงเส้นไปที่ border สังเกตดูตรงนี้มันมีแถบสีโผล่ขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่ามันเปิดใช้งานอยู่ แสดงว่าตอนนี้ left border มันเปิดใช้งานอยู่เห็นไหมครับนี่ตอนนี้เห็นไหมครับ มันมีสีมันมีสี่เหลี่ยมอยู่ที่ปลายเมาส์ผมอะถ้าเรากดซ้ำมันก็จะหายไปเห็นไหมครับเห็นไหมถ้ากดซ้ำปุ๊บ left border จะไม่มีแถบแล้ว ต่อไป right border ล่ะ เราอยากจะเอาเส้นด้านขวาออกกดตรงนี้ คลิกเข้าไปเห็นไหมครับ เราอยากจะเอาเส้นแบ่งแถวออกทำไง คลุมอย่างนี้นะครับ ไปที่ border เส้นแบ่งแถวคือไหน นี่ครับ inside horizontal border เนี่ยคือเส้นแบ่งแถวของมัน เส้นตรงกลางเนี่ย เส้นแนวนอนเนี่ย คลิกเข้าไป เห็นไหมมันก็จะไม่มีเส้นแล้วCtrl Z กลับมาก่อน ถ้าเกิดว่าต้องการเอาเส้นคอลัมน์ออกล่ะ ก็คลุมไปทั้งหมดนี้ Design border inside vertical border ก็คือเส้นตามแนวตั้ง เส้น inside คือข้างใน เส้นแนวตั้งด้านในของมัน กดอีกทีนึง นาน เห็นไหมครับ ออกไปแล้ว กด Ctrl Z อยากจะได้ข้างบนเป็นเส้นคู่ ด้านล่างเส้นคู่ทำยังไง เราก็ไปที่ดีไซน์เลือก border มีไหมเส้นคู่ ไม่มี ถ้าไม่มีเราก็มาคลิกที่ตรงนี้ดูซิ ไม่มี มีแต่เส้นประอ่ะอยากได้เส้นประแทนกันแล้วกัน อยากได้เส้นประกั้นระหว่างแถวก็คลุมอย่างนี้ แล้วก็ไปที่เลือกเส้นประนะครับ คลิกเข้าไปเลือกเส้นประอย่างนี้เส้นนี้ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็ไปที่ border แล้วก็ไปกดตรงนี้นะ อีกทีนึง inside border คลิกเข้าไปเห็นไหมก็จะได้เส้นประอย่างนี้ คลุมอย่างนี้ แล้วก็เลือกเส้นก่อน เลือกเส้นเลือกเส้นนี้ เลือกเส้นแบบนี้ อยากจะได้สีอะไรล่ะ สีไหน สีแดง พอได้สีแดงเสร็จก็ไปที่ border ตรงนี้ แล้วก็ inside horizontal border คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ ได้อย่างนี้ เรื่องเส้นเป็นสิ่งสำคัญนะ ส่วนการที่เราจะลากเองได้ไหม ถ้าลากเองเราต้องไปเลือกเส้นก่อน อย่างเช่นเราเลือกเส้นนี้ คลิกเข้าไป มันจะมี draw table อยู่ เราก็ลากได้นะ ลากได้อย่างนี้ แต่เราต้องเลือกเส้นก่อนนะ นี่ลากเอง ถ้าเราอยากจะได้เส้นหนากว่านี้ นี่ไงไซส์ขนาดของมันเนี่ย เอาหนาขนาด4 point ครึ่งก็แล้วกัน คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกเป็นสีน้ำเงิน วาดเองได้ แต่การลากตัวนี้นะครับ ผมว่ามันก็ยากอยู่นะ เนี่ย แนะนำว่าถ้าเราอยากจะได้4 point ครึ่งทีเดียวเนี่ย อย่าไปลากอย่างนี้ ลากยาก เราก็อย่างนี้เลยนะครับ คลุมทั้งหมดนี้ แล้วก็ไปเลือกขนาด สมมติเลือก6 point เอาสีเขียว เนี่ย เราก็ไปที่ border แล้วก็เลือก inside vertical border คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ ได้อย่างนี้จะง่ายกว่า อ้าว แล้วบางคนอยากจะตัดตรงนี้ทิ้งล่ะให้เหลืออยู่แค่นี้ทำไง ให้เหลือช่องนี้ คลุมแค่นี้นะครับ คลุมตรงนี้ แล้วก็ layout เลือก merge cell เหลืออยู่ช่องนี้เห็นไหมครับ merge cell แล้วอยากจะเอาสีออก อยากจะเอาเส้นด้านล่างออกทำไง คลิกตรงนี้ ก็ไปที่ design เลือก shading no fill นะครับ ถ้าเราคลิกช่องเดียวอ่ะ มันจะได้แค่เซลล์เดียวนะครับ ถ้าเราคลิกตรงเนี้ย เวลาเราใส่ fill ไปก็จะได้แค่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราคลิกที่ตารางของมันเลย ไม่มี cursor อยู่ มันจะเป็นทั้งตาราง ถ้าเราคลิกให้มี cursor อยู่ที่ช่องไหน เวลาเรา fill มันก็จะได้ช่องนั้น เราจะเอาเส้นออกใช่ไหมครับ ก็ไปที่ border เอาละ ตรงนี้เราไม่เอาใช่ไหมครับ bottom ไม่เอา bottom border คลิกออกไป ไม่มีแล้ว คลิกข้างนอก ก็จะมองไม่เห็นเส้นแล้ว คิดว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ อย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานในการสร้างตาราง ที่เหลือเราต้องช่วยตัวเองนะครับ คลิกไปคลิกมาเดี๋ยวก็ได้เองนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ